814EFM วิถีเงินล้าน ล้านแรกแห่งความสำเร็จ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชวนให้คิด ถ้าใน 1 เดือนมี 30 วันเนี่ยและใน 30 วันมี 720 ชั่วโมง ใน 720 ชั่วโมงมี 43,200 นาที และใน 43,200 นาทีนั้นมี 2,592,000 วินาที เพื่อนๆครับ เราเคยสงสัยตัวเองไหม ว่าเราหาเงินได้โดยเฉลี่ย นาทีละเท่าไหร่ และวินาทีละเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆหาเงินได้โดยเฉลี่ยนาทีละบาท เท่ากับว่าเพื่อนๆมีเงินเดือนรายได้อยู่ที่ 43,200 บาทต่อเดือนนะครับ และถ้าเพื่อนๆหาเงินได้เหนือกว่านั้นล่ะ อย่างเช่นวินาทีละบาท เดือนหนึ่งเนี่ยรายได้ของเพื่อนๆเนี่ยจะอยู่ที่ 2,592,000 บาท ว้าว ตอนเด็กๆเนี่ยเคยอ่านกระทู้หรือข่าวเกี่ยวกับมหาเศรษฐี เขาบอกว่าบิลเกตส์ได้เงินเดือนวินาทีละ 8,000 บาท ต่อวินาทีมันเวอร์ไปหรือเปล่า เพราะวินาทีละ 8,000 เนี่ย ถ้าผ่านไป 4 วินาทีเนี่ยเราสามารถซื้อ iPhone ได้ 1 เครื่องเลยนะครับ ถ้าผ่านไป 12 วินาที เราสามารถซื้อคอมพิวเตอร์สเปคดีๆได้ 1 เครื่องเลยทีเดียว ถ้าผ่านไป 100 วินาที เราสามารถซื้อรถยนต์ได้ 1 คัน ถ้าผ่านไป 700 วินาที เราสามารถซื้อบ้านเดี่ยวได้ 1 หลังเลยทีเดียวนะครับ ถ้าผ่านไป 3,125 วินาที หรือราวๆ 52 นาที เราสามารถซื้อซุปเปอร์คาร์อย่าง Lamborghini ได้ 1 คันเลยทีเดียว โอ้โห ยังไม่ถึง 1 ชั่วโมงเลยนะเนี่ย ถ้าผ่านไป 437,500 วินาทีล่ะ หรือประมาณ 5 วันเศษๆเราสามารถซื้อเครื่องบินส่วนตัวได้เลยอะเวอร์ไปหรือเปล่า ถ้าผ่านไป 1,687,500 วินาที หรือประมาณ 19 วันเศษๆเราสามารถซื้อเรือดำน้ำได้ 1 ลำ สรุปแล้วเนี่ย ถ้าเรามีรายได้ตกวินาทีละ 8,000 บาท เดือนหนึ่งมี 30 วันเนี่ย รายได้ทั้งหมดของเราเนี่ยจะเท่ากับ 2736 ล้านบาทเลยนะครับ ประมาณ 20,000 ล้าน เฮ้ย วินาทีละ 8,000 บาท รายได้มันเข้าไวมากจนไม่ทันตั้งตัวเลยนะเนี่ย คือเงินมันตกมาใส่เราทุกวินาทีอ่ะ โอ้โห เราจมกองเงินตายได้เลยแหละ นี่คือรายได้ของบิลเกตส์ซึ่งเป็นรายได้ที่มีมูลค่ามหาศาลเลยทีเดียว ต้องบอกว่าไม่แปลกนะครับที่เขาจะกลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยยาวนานหลายยุคหลายสมัยเลยนะครับ บอกเลยว่าคุณโชคดีแล้วที่คุณได้โอกาสหันมาทบทวนถามตัวเองดูว่าเราเนี่ยหารายได้ได้ นาทีละเท่าไหร่ วินาทีละเท่าไหร่ เฉลี่ยแล้วมันคุ้มค่ากับชีวิตของเราเวลาของเราที่สูญเสียไปไหมสำหรับวันนี้ 814 EFM วิถีเงินล้านล้านแรกแห่งความสำเร็จ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ